หลังจากส่งคนโก้เสร็จสองพี่น้องก็ลุยงานกันต่อทุกคน วันนี้พวกเราต้องให้กำลังใจสองพี่น้องสองคนนี้ คืนนี้เขามีคอนกัน ดูซิว่าเขาจะยังไง แต่เชื่อว่าเขาเอาอยู่อยู่แล้วเขาเก่งทั้งสองคน เขาเก่งมาก แต่มันคนละ feel กันเลยนะ เมื่อคืนนี้กับวันนี้ทั้งๆที่วันนี้ก็ปลายเดี่ยวเหมือนกันนะ แต่ทำไมมันคนละ feel ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ แปลก แต่เมื่อคืนนี้ดูเวว้านาน <laughs> ดูว้าเวอะทุกคนดูแบบหงอยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วปายก็ดูเป็นห่วง พยายามจะเอานุกเข้าเฟรมตลอด standee นุกแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย feel เมื่อคืนนี้ร้องเพลงอะไรกูจะร้องหมดอะ คือแบบว่าร้องเพลงอะไร พวกเราก็จะร้องหมด น้ำตาซึมกันหมดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบโอ้ยฉันเป็นอะไรเนี่ยอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นเลยอะแต่วันนี้ มันคนละ feel แล้ว คนโก้กลับบ้านละ นู่นน่ะอีกทีหลังวันที่10 20หลัง19เพราะว่าน้องถึงจะทำงานได้ พรุ่งนี้ก็คงน้องก็คงแบบไม่ได้ไปงานบุญของบ้านแจ็คกี้นะบุ๋มคิดว่าน้องคงพักเต็มที่ให้น้องพักเต็มที่เนาะ เราก็มาเชียร์สองพี่น้องนี้ก่อนละกันคืนนี้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูครับด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแบ่งให้ โอเคขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวซาวเยอะเดี๋ยว เสียงจะไม่เหลือ วันนี้เราเล่นคนละชั่วโมง นะครับ
โจชั่วโมงหนึ่ง
1 ชั่วโมงเต็มนะครับผมก็จะได้พบกับคอนเสิร์ตของพวกเราเต็มรูปแบบนะครับผม นานๆทีจะได้เล่นยาว ก็เดี๋ยวไว้สนุกกันรอบดึกครับผม โอเคนะ
ไปเลยเตี่ย ไปเลยเตี่ย
อ่ะ ที่ลองอีก
โจไปเลยเตี่ย อ่ะ
ได้ไหม
นั่งลงนั่งลงจะเศร้าอยู่นั่งลง นั่งลงนั่งลงไป นั่งลงก่อนครับ
เศร้าก็เศร้า
นั่งลงก่อน ขอบคุณแต่เราไม่เข้าใจอยากไปจากฉันได้ไหม
โอ้
อยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใคร
เดี๋ยวว่าจะร้องเพลง โอ้ลงเรือน้อย
จบแล้วครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมจะลงเวทีแล้วครับ
ครับผม
โอเคไหม
อยู่กับพวกเรายาวๆนะครับ5 ชั่วโมงเต็มเลยครับวันนี้
ได้
มีเพลงไหนอีกไหม
อะไรนะครับ หืม ไม่ฟังอะไร ฮะ ไม่ถูกหวย
ไม่ถูกหวย ก็ว่าอยู่พากันนั่งนิ่งกริบเลย แต่ละคนอ่ะ
พี่บอกแล้วว่าอย่าซื้อหวยเยอะ เราก็ไม่ได้ซื้อไปไม่ซื้อหวยนะครับโทษไปงวดนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ซื้อเลย นะครับ หมดแล้วมั้ง พอยังสักเพลงไหม
เด็กชายรามีเหรอ
ไอ้บอลจ้าง20 บาท
มา
อุ้ย ไอ้ดำเป็นเด็กชาวปาเลสไตน์ จัดให้สำหรับหน้าเวทีที่ขอเด็กชายรามี่เข้ามานะครับ เด็กชายรามี่เป็นเด็กชาวปาเลสไตน์
20 บาทได้ครึ่งเพลงครับ
ปานนั้นขอเพลงนี่ขึ้นมาแม่ห้องไม่ได้แม่ เปิดแล้วเปิดเพลงสีห้องแล้ว
เพลงไหน
เปิดแล้ว หมดเพลงที่จะร้องแล้วนะครับ มีใครอยากเพลงขอเพลงพี่ ปู่พงศิษฐ์มาไหม ดาวหางฮันเล่ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ มีเพลงอะไรอยากร้องอีกไหมครับน้องโจ ลงกันเธอแล้ว ไม่รู้ว่ามาไงอาการรัก RS อะไรนะครับ เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง เพลงที่ร้องไม่ค่อยได้นี่หว่า